ดวงชะตาราศีสิงห์ข่าวดีข่าวเด่นบอกต่อ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 10 วันต่อจากนี้ไป ท่านจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ดี บางสิ่งบางเรื่องจะเข้ามา แบบที่ท่านนั้นไม่ได้คาดคิด หรือทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ท่าน สวัสดีชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้น ไม่ใช่ระบุไม่ใช่เจาะจงดวงชะตาของคนใดคนหนึ่ง ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับดวงชะตาของทุกๆราศีต้องบอกว่ายิ่งเข้าใกล้ช่วงสิ้นปี ดวงชะตาแต่ละราศีนั้นจะพบเจอกับสิ่งต่างๆนานาเกิดขึ้น บางเรื่องบางสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นแบบที่ท่านไม่ได้เตรียมเนื้อไม่ได้ตั้งตัว บางสิ่งบางเรื่องก็เกิดขึ้นจากตัวของท่านเองหรือแม้แต่สิ่งแวดล้อม แต่ดวงชะตาทั้ง 12 ราศีในช่วงใกล้สิ้นปีนั้น ดวงชะตาจะเกิดการผันผวนจะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างนั้นจะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับการใช้ชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนออกไปแตกต่างจากเดิม รวมไปถึงดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ นับแต่นี้เป็นต้นไปยิ่งเข้าใกล้ช่วงสิ้นปี ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น บางเรื่องก็เหนือความคาดหมายเหนือความคาดคิดของท่าน แต่ภาพรวมดวงชะตาของท่านนั้นยังคงเดินอยู่ในช่วงเวลาที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องมงคลส่งท้ายเดือน ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านได้รับแรงจากดาวศุกร์และได้รับแรงอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับท่านก็ต้องระมัดระวังต้องใช้ความรอบคอบ แต่เรื่องดีๆ เรื่องเด่นก็จะมีเกิดขึ้นกับท่านเช่นกัน และจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ท่านมากที่สุด ชาวราศีสิงห์ในช่วงก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤศจิกายน ดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับผู้ใหญ่ใจดี จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้โอกาสต่างๆกับท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน ตัวท่านนั้นยังคงจะมีสิทธิ์ที่ได้เข้าไปอบรมในหลักสูตรสำคัญสำคัญรวมไปถึงชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นจะได้เป็นตัวแทนของหน่วยงาน ไม่ว่าจะต้องเข้าไปอบรมหลักสูตรสำคัญหลักสูตรพิเศษ รวมไปถึงในตอนนี้ ตัวท่านค่อนข้างที่จะเป็นที่กล่าวขานเป็นที่พูดถึงจากคนหมู่มากจากหลายๆ กลุ่มหลายๆฝ่าย ในตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับตัวท่าน ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะได้รับโอกาสพิเศษ ค่อนข้างที่จะได้รับโอกาสที่ดีมากกว่าคนอื่น ตัวท่านนั้นจะได้แรงสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ ดูเหมือนว่าในช่วง 10 วันก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤศจิกายน การงานของท่านค่อนข้างที่จะก้าวหน้ามากเลยทีเดียว หรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นจะปูทางไปสู่เดือนธันวาคม ดูเหมือนค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่สดใส ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ ไปขอโครงการพิเศษ ไปขอความช่วยเหลือต่างๆนานา ค่อนข้างที่จะได้รับความร่วมมือ หรือแม้แต่สิ่งที่ท่านขอสิ่งที่ท่านต้องการ มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะพร้อมที่จะสนับสนุน ก็ถือว่าในตอนนี้ตัวท่านนั้นจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยเสริมคอยอุปถัมภ์ท่านในหลายๆด้านเลยทีเดียว และยังคงรวมไปถึงปัญหาต่างๆนานาที่ชาวราศีสิงห์พบเจอ ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะพบเจอปัญหาที่เกิดจากตัวของท่านเอง หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหาที่ตัวท่านนั้นเดือดร้อนเพราะบุคคลอื่น มีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาแก้ไข หนักเป็นเบา อะไรที่เกิดปัญหาท่านก็จะสามารถเคลียร์สามารถแก้ปมใหญ่ๆก็สามารถแก้ไขได้ในตอนนี้ดูเหมือนว่าอะไรก็จะไปในทิศทางที่ดีเรียกได้ว่าพร้อมที่จะมีคนช่วยผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะเข้ามาเสริมเข้ามาสนับสนุนท่านเข้ามาแก้ไขในหลายๆปัญหาทำให้สิ่งที่ท่านติดขัดสิ่งที่เป็นปัญหากับท่านอยู่นั้นในตอนนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะแก้ไขได้และไปในทิศทางที่ดี และสำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านในตอนนี้ท่านก็พบเจอกับปัญหาเรื่องเข้าใจผิดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงการเข้าใจผิดเกี่ยวกับการงานในตอนนี้ก็ถือว่าท่านโชคดีท่านจะได้คนที่ท่านให้ความเคารพนับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาแก้ไขจะเข้ามาเคลียร์เป็นคนกลางเป็นคนคอยเชื่อมแก้ปัญหาต่างๆจะทำให้สิ่งที่คาอกคาใจท่านสิ่งที่เป็นปัญหานั้นจะถูกแก้ไขจะถูกเคลียร์ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน และในทางตรงกันข้ามชาวราศีสิงห์การที่ท่านนั้นโดดเด่นแบบผิดหูผิดตาผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะเสริมพร้อมที่จะผลักดันท่านท่านก็จะหนีไม่พ้นจะมีเพื่อนร่วมงานบางกลุ่มเพื่อนร่วมงานบางคนที่จะเข้ามาขัดขวางเข้ามาทำให้ท่านนั้นพบเจอกับอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นการพูดแซวถากถางพูดจาให้ท่านเกิดพลังลบ ขอให้ท่านอย่าไปใส่ใจก็จะเป็นแค่ในช่วงระยะเวลาเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับไปอยู่ในสภาพเดิมก็ขอให้ท่านนั้นอย่าไปโต้เถียงอย่าไปโต้วาทีระมัดระวังจะเกิดปัญหาตามมา ขอให้ท่านนั้นมุ่งแค่ทำงานตั้งใจทำงานให้เต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างตัวท่านนั้นจะพบเจอกับจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างแน่นอน และสำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านที่ท่านหวังอะไรรอคอยอะไร มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้พบเจอกับสิ่งที่ท่านรอรวมไปถึงสิ่งที่ท่านรอคอยนั้นจะสมหวังสมปรารถนา สำหรับในข้อนี้ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะสมหวังในหลายๆสิ่งที่ท่านรอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องความรักรวมไปถึงเรื่องการงานการเงินก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้สมหวังสิ้นสุดการรอคอยหากจะเกี่ยวกับการงานตัวท่านนั้นในตอนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านรอคอยการสมัครสอบรอคอยการสัมภาษณ์การเรียกตัวหรือรอคอยการเปิดสอบในสถานที่ทำงานที่ท่านรอคอยมีเกณฑ์ที่ใกล้ถึงวันที่จะเปิดสอบมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้สอบได้สมัครตามที่ท่านตั้งใจยังคงรวมไปถึงมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เรียกสัมภาษณ์เรียกรายงานตัวถึงคิวเลขที่ของท่านในการเรียกบรรจุก็ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับการงานของท่านและหากจะพูดถึงการเงินในตอนนี้สิ่งที่ท่านรอคอยไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านจะได้เงินจากลูกค้าเป็นเงินที่เคยค้างกันมาเป็นงวดงวดก่อนหน้านี้หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้ปิดการขายสินค้าปิดการขายสิ่งที่ท่านต้องการจะเปลี่ยนมือต้องการจะขายไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือแม้แต่การปล่อยเช่าการปล่อยเซ้งทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นใจให้กับท่านมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ปิดการขายทุกอย่างสมหวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้จับเงินก้อนมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาใช้จ่ายก็ถือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะสมหวังในหลายๆเรื่องที่ท่านตั้งใจ และยังคงรวมไปถึงความรักต่างๆชาวราศีสิงห์ท่านอาจจะไปแอบปลื้มใครแอบชอบใครตัวท่านนั้นพยายามทำคะแนนในช่วงนี้ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่สูญเปล่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ความรักกลับคืนมาด้วยเช่นกันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆหรือแม้แต่ใครที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนในช่วงถัดจากนี้ไปทุกอย่างจะชัดเจนใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ไม่ต้องมาเสียเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน และสำหรับชาวราศีสิงห์หากจะพูดถึงโชคลาภหรือดวงด้านโชค ต้องบอกว่าในตอนนี้ชาวราศีสิงห์ดวงก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนนั้น ดวงชะตาท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพื้นฐานดวงของท่านนั้นโดดเด่นที่สุด และในตอนนี้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ท่านยังคงได้ดวงของลูกๆและหลานเข้ามาเสริมอีกหนึ่งแรง ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเลโหลนคนในครอบครัวของท่านคนใกล้ชิดท่าน ดวงสมพงษ์กันอย่างมากในตอนนี้นำพาโชคลาภนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้ตัวท่านทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเกิดจากความบังเอิญความไม่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลรอบตัวท่านเลขวันเกิดเลขวันครบรอบต่างๆ ทุกสิ่งนั้นค่อนข้างที่จะเป็นเลขมงคลก็ขึ้นอยู่ว่าตัวท่านนั้นจะพบเจอปริศนาในรูปแบบใดไม่ว่าจะเป็นลูกๆและหลานพร้อมที่จะนำโชคนำลาภมาให้ท่าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ และในช่วง10วันก่อนที่จะสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานระวังการที่ท่านนั้นโมโหง่ายเป็นคนขี้หงุดหงิดระวังคำพูดคำจาหรือแม้แต่ตัวท่านควรที่จะระวังกริยาท่าทางอาจจะมีการพูดจาทำให้คนใกล้ตัวนั้นรู้สึกไม่ดีคนฟังนั้นรู้สึกเสียใจ ก็ขอให้ท่านถนอมคำพูดกับคนใกล้ตัว และชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นยังคงต้องให้ความสำคัญกับการใช้กริยาท่าทางท่านอาจจะพบเจอกับเรื่องราวบางสิ่งบางเหตุการณ์ทำให้ท่านนั้นรู้สึกไม่พอใจท่านเป็นคนตรงๆท่านจะแสดงออกแบบที่มองเห็นได้ชัดขอให้ท่านระมัดระวังจะเกิดปัญหา ขอให้ท่านนั้นควรที่จะเก็บอารมณ์เก็บอาการอะไรที่ไม่ควรโกรธหากปล่อยผ่านได้ก็ขอให้ท่านปล่อยผ่าน เชื่อว่าชาวราศีสิงห์ท่านสามารถควบคุมอารมณ์ของท่านได้อย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วง10วันก่อนที่จะผ่านพ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนภาพรวมก็ถือว่าดีอย่างมากดีที่สุดดวงชะตาท่านนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่มีดวงชะตาที่ดีแต่ก็จะมีบางสิ่งบางเหตุการณ์ที่ท่านนั้นต้องให้ความสำคัญต้องระมัดระวังเช่นกัน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ